คุณเปรี้ยวนะครับคุณเปรี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไร
เอ่อ เท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตาเยอะจากการมอง
ใช่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยากไย่นิดนึง
อืมครับ
ตัวหยากไย่มันก็เริ่มเยอะขึ้นน่ะนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษา หมอบอกว่าก็ไม่มีให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อม
โอ้
มีโอกาสตาบอด
ยาก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
วิธีรักษาก็ไม่มี
ก็ไม่มี พอได้มารู้จักงานวิจัยของ แอปโก้ นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ได้ติดตามอยู่ว่า แอปโก้ เนี่ยเขามีงานวิจัยหลายตัวเริ่มจากพวกข้อเข่าอย่างอื่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีเพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
อืมอืม เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไปห้าวันนะคะ ตัวจุดดำๆกับตัวหยักใยที่มันมีอยู่มันก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
ไม่ตกใจเหรอฮะ
อืม ไม่ตกใจอะค่ะ เพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของ แอปโก้ อะค่ะ แล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆ
อ๋อ
มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมีการทดลอง แล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
คือฟังเรื่องหลักการในการที่จะช่วยอาการเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นอยู่เป็นทุนอยู่แล้วพอห้าวันผ่านไปยิ่งเห็นผล
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ยิ่งเห็นผล ใช่ค่ะ
ก็ยิ่งยืนยันเลยว่า
ว่าหายแน่ๆ
หายแน่ๆ
<laughs>